สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาวาดมุซันอีกรอบนะครับ <laughs> จากคลิปที่แล้วนี่ผมได้ปล่อยไก่ไปครับ <laughs> ปล่อยตัวเบลเลอร์เลย คือน้องเขาขอเป็นร่างผู้หญิงนะครับ ผมก็ดันไปวาดเป็นร่างผู้ชายมาให้ครับ <laughs> วันนี้ผมก็เลยจะต้องมาวาดแก้ตัวอีกครั้งนะครับ ก็ไม่พูดมากทำเพลงครับ ก็จัดไปเลยครับ ก็จะเป็นเช่นเคยนะครับ ผมก็จะทำการวาดหน้าตรงนะครับ แล้วก็เวลาวาดหน้าตรงนี่ก็พยายามให้สองข้างแก้มสองข้างนี่ ห่างกันเท่าๆกันนะครับ ห่างจากเส้นตรงกลางให้มันเท่าๆกัน จากนั้นเราก็ขึ้นโครงหูนะครับ แบบนี้เลยครับง่ายๆครับเหมือนเดิมครับ นี่ ทำจนชำนาญแล้วก็จะเป็นเองนะครับแล้วคราวนี้ก็จะมาร่างโครงตากันครับโครงตาผมจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมๆให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นพอเรามีโครงตาแล้วมันจะทำให้วาดลูกตาข้างในได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ แล้ว ดวงตาของมุซันก็จะออกแหลมๆเฉียวๆแบบนี้นะครับ นี่แหลมแบบนี้เลยครับ โค้งๆแหลมๆครับ ตาเฉียวๆ แบบนี้เลยนี่ ไม่ยากครับ พอเรามีโครงตาแล้ว เราก็จะทำให้เราวาดลูกตาได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ครับใส่ไปครับ ตาก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ เป็นตาแมวนะครับ เป็นแหลมๆ ตาดำจะเป็นแหลมๆนะครับจากนั้นก็วาดชั้นตาครับ นี่ ก็ให้มันห่างมานิดนึงครับ สูงขึ้นไปนิดนึงพอ แล้วก็เติมคิ้วไปครับเติมขนตาครับไม่คิ้วขนตา เนี่ยครับประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะวาดคิ้วกันครับ ก็ประมาณเอาครับ นี่ ต่อไปเราก็จะขึ้นรูปหน้าผากนะครับ วาดจมูกก่อนก็ได้ครับนี่ จมูกก็ให้อยู่ประมาณใกล้ๆกับเส้นตรงกลางนะครับ ประมาณนี้แล้วก็วาดปากเลยครับนี่ ก็จะบึ้งๆหน่อยครับ ตอนนี้ ต่อไปเราก็วาดเป็น กะโหลกนะครับ เส้นกะโหลก ก็จะประมาณนี้นะครับ เส้นหน้าผากแล้วก็เส้นกะโหลกครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อจะได้กำหนดว่าผมเราด้านหน้านี่จะอยู่ประมาณไหนนะครับ ก็จะวาดเป็นการแสกข้างเล็กน้อยนะครับแล้วผมก็จะปอยาวลงมานะครับ แบบนี้ครับโค้งๆหยิกๆครับ ทรงของมุซันร่างผู้หญิงนี่ก็จะเป็นแบบหยิกๆหย่อยๆอย่างนี้ครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับ ม้วนไปนี่ นี่ก็คือรายละเอียดนะครับ ของผมด้านหน้า นี่ปล่อยตกลงมาแบบนี้ โค้งๆแบบนี้ครับนี่ ต่อไปก็อีกข้างหนึ่งนะครับ ลากโค้งๆนี่ครับโค้งลงมาหน่อยนึงครับ ค่อยๆหยิกไปทีละนิดครับนี่แบบนี้ แค่นี้เราก็จะได้ผมด้านหน้าแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสเก็ตไปก่อนนะครับจะเหมือนไม่เหมือนไม่เป็นไรนะครับ แล้วนี่ก็คือ โครงร่างของผมนะครับก็พยายามลากให้มันวงกลมให้มันเท่าๆกันทั้งสองด้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องประดับนะครับเป็นที่มัดผมรวบไว้ข้างหลังนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะโดนผมด้านหน้าบังนะครับก็มองไม่เห็น นี่ก็คือผมครับ ผมด้านหลัง แล้วก็มุซันนี่เขาก็จะมี เป็นผู้นะครับนี่ครับผู้ยื่นลงมาเป็นเครื่องประดับอะไรสักอย่างนี่นะครับ สองข้างเลยนี่ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการ ขึ้นโครงตัวนะครับก็เป็นการขึ้นโครงตัวแบบคร่าวๆนะครับเพราะว่าผมจะวาดแค่ครึ่งตัวนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปขึ้นโครงอะไรให้มันมากมายครับก็แค่ขีดลงมาก็ตรงกลางก็พอแล้วครับ จัดระเบียบลงบงระเบียบก่อนครับ <laughs> ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาวาดมือกันครับ มือก็จะ อ๋อนี่เลยครับนี่ครับ นี่ผมวาดมือแบบนี้เลยนี่วาดนิ้วครับนิ้วชี้ นิ้วกลางนิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นนิ้วโป้งนะครับ แล้วนี่ผมก็จะวาดเป็นรูปเรือดำน้ำนะครับ <laughs> นี่ครับ โอ้โห ที่ผมวาดเรือดำน้ำนะครับเพราะว่าผมได้ดูช่วงหนึ่งของพวกทันจิโร่กับหน่วยพิฆาตอสูรรุ่นใหม่ครับได้กำลังต่อสู้กับพวกอสูรอย่างเมามันอยู่เลยครับสถานการณ์ก็ตึงเครียดหน้าสิวหน้าขวานนะครับ แต่ก็ดันทะลึ่งนะครับมีอสูรสีเขียวตนหนึ่งครับไปจุดชนวนระเบิดนะครับโดยการมันไปซื้อเรือดำน้ำมาถล่มชาวบ้านซ้ำนะครับในยามวิกฤตเช่นนี้ครับ ก็ทำให้พวกทันจิโร่กับเพื่อนๆนะครับถึงขนาดปี๊ดแตกเลยครับ <laughs> ซึ่งผมดูแล้วผมก็ปี๊ดเหมือนกันนะครับนี่ครับ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่ง spoil ผมนะครับ เพราะว่าผมยังดูไม่จบนะครับ <laughs> ผมดูถึงมังงะแค่ตอนอุซุยจบเองครับ แล้วก็เลิกดูไปนะครับ เพราะว่าผมอยากดูเป็นแอนิเมชันมากกว่านะครับ ก็เลยดูแค่นี้ครับ ก็รอแอนิเมชันซีซั่น2อยู่นะครับ ก็ผมกำลังลุ้นเลยนะครับว่าอสูรสีเขียวนี่จะโดนทันจิโร่กับหน่วยพิฆาตอสูรรุ่นใหม่กระทืบหรือเปล่าครับ <laughs> เอ๊หรือว่ามันจะโดนมุซันนะครับ จากการแกะอสูรที่มันขยันทำเรื่องโง่ๆไม่ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ นี่ครับถ้าผมเป็นมุซันนะครับ ผมก็จะนี่ครับตามภาพเลยนะครับ ผมก็จะบี้ไอเรือดำน้ำนี่ทิ้งทันทีอย่างนี้เลยครับ เพราะว่าผมมองไม่ออกเลยครับว่ามันจะซื้อเรือดำน้ำมาสู้กับพวกทันจิโร่ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าแถมจะทำให้พวกทันจิโร่กับเพื่อนๆนี่ยิ่งโกรธแค้นนะครับ แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นไปอีกครับ นี่แหละครับ พวกอสูรที่ได้แต่กินมนุษย์ที่อ่อนแออย่างเดียวนะครับ ก็ทำนาบนหลังคนนะครับ มันก็จะยากที่จะแข็งแกร่งสู้กับมนุษย์ที่พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ แล้วก็ดิ้นรนต่อสู้นะครับ สักวันหนึ่งมันก็คงจะต้องถึงคราวแล้วครับ <laughs> แต่ผมว่ามุซันนี่ก็คงจะปวดหัวกับอสูรประเภทนี้นะครับ ก็หาแต่อสูรเก่งๆนะครับ แต่ก็คงจะเจอยากนะครับ เพราะว่าอสูรมันก็ได้แค่ทำร้ายมนุษย์ที่อ่อนแอเท่านั้นนะครับ สักวันอสูรพวกนี้มันก็จะล่มสลายนะครับ เพราะว่ามันพัฒนาตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาวาด body ของมุซันนะครับ <laughs> ซึ่งก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็เป็นชุดกิโมโนแบบธรรมดาพื้นๆนะครับ นี่ครับ ก็วาดเป็นแขนครับ แขนเสื้อยาวๆนะครับ นี่ครับ ไอ้ที่มันจะยากจริง ๆ ก็คือไอ้ลายดอกไม้มันนะครับ ซึ่งลายดอกไม้นี่ก็จะยั่วเยี้ยนะครับ อยากจะให้สวยเราก็ต้องวาดให้มันละเอียดนะครับ ค่อยๆวาดนะครับ แต่ผมจะ คร่าวๆนะครับ <laughs> เพราะว่าลายดอกไม้ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับ ก็จำได้แต่ว่าเป็นดอกไม้บานๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็เป็นลายเสื้อของมุซันนะครับ นี่ครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ ก็เป็นลายดอกไม้บานๆไปครับ อยากจะวาดสวยก็วาดละเอียดช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆวาดไปครับนี่ หรือเราจะเพิ่มดอกอะไรลายใหม่ ๆ ก็ได้ครับ แล้วแต่ครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ไปเรื่อยๆครับ วาดเป็นดอกไม้ตรงนี้ตรงนี้ ต่อไปก็จะเป็นการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับ ก็มาดูกันว่าตัดเส้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ใช้ปากกาได้เลยนะครับ หรือจะใช้ดินสอก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าดินสอจะทำให้ลบได้นะครับ <laughs> ส่วนปากกาพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ ก็แล้วแต่เลยครับ เวลาตัดเส้นก็ไม่จำเป็นจะต้องตรงเส้นแดงเสมอไปนะครับ แล้วแต่เรานะครับชอบตรงไหนก็ตัดตรงนั้นนะครับ ไอ้ตรงเล็บนี่ผมก็ลืมวาดนะครับ ก็เติมหน่อยครับไม่เป็นไรครับรายละเอียด <laughs> นี่ครับเรือดำน้ำโดนบี้นะครับ จัดไป ก็ไม่ยากครับภาพนี้แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ ที่เหลือก็แค่ตกแต่งรายละเอียดนะครับ เพิ่มสีเพิ่มสันอะไรไปครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
僕はここにいる。今を生きている。星の数だけ願いがある。戸惑いながらも間違いながらも信じ続けたい。強く。